อัตราส่วนน้ำที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ 220 กรัมนะคะ อัตราส่วนกาแฟที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ 15 กรัมค่ะ ความละเอียดหยาบที่ใช้ณที่นี้นะคะ ก็จะใหญ่กว่าเม็ดน้ำตาลเทน้ำครั้งแรกอยู่ที่ 50 กรัมนะคะ ยกครั้งที่ 2 นะคะ เราจะใช้น้ำ 60 กรัมนะคะ ครั้งที่ 3 นะคะ โดยจะใช้น้ำอยู่ที่ 110 กรัมค่ะ นี่ค่ะ กาแฟที่เราได้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการใช้ยังไง รายการนี้จะพาทุกคนมาทำความเข้าใจกับอุปกรณ์แคมปิ้งในแบบฉบับใช้งานจริง เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกาแฟดริปกันค่ะ กาแฟดริปคืออะไร กาแฟดริปคือการเทน้ำผ่านผงกาแฟคั่วบดบนตัวกรอง เพื่อให้น้ำไหลผ่านสกัดเอาสารที่ให้รสชาติต่างๆ ออกมาจากกาแฟค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้สำหรับการดริปกาแฟในวันนี้นะคะ
Okay.
ก็จะมีกาดริป โหลดริป พร้อมกรองสแตนเลสที่บดกาแฟค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตาชั่งค่ะ เตาค่ะ และเมล็ดกาแฟค่ะ ก่อนที่เราจะไปดริปกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู 5 ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อรสชาติการดริปกาแฟกันนะคะ ข้อ 1 นะคะ อัตราส่วนปริมาณกาแฟต่อน้ำนะคะ ปริมาณของน้ำกับกาแฟนะคะ จะเป็นสิ่งแรกที่กำหนดรสชาติของกาแฟ 2 ลักษณะของตัวกรองหรือ dripper นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบหลักๆนะคะ แบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบผ้า แบบที่ 2 ก็จะเป็นสแตนเลส แบบที่ 3 ก็จะเป็นกระดาษนะคะ ทั้ง 3 แบบนี้ก็จะมีข้อเด่นข้อด้อยแตกต่างกันไปนะคะ ข้อ 3 ขนาดบดนะคะ ขนาดบดของเมล็ดกาแฟที่เราบดออกมาแล้วที่เหมาะสมต่อการดริปกาแฟนะคะ ข้อ 4 นะคะ การเทน้ำและระยะเวลา การเทน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อการไหลของน้ำ โดยจะแสดงออกมาเป็นระยะเวลาที่ใช้ในการชงค่ะ ข้อ 5 นะคะ จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิค่ะ ยิ่งอุณหภูมิสูงก็จะทำให้กาแฟนั้นเข้มขึ้นค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสำหรับการดริปกาแฟนะคะ ที่เราแนะนำจะเริ่มต้นที่ 92-94 องศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดริปกาแฟกันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราต้มน้ำก่อนนะคะ อัตราส่วนน้ำที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ 220 กรัมนะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนที่ 1:15 นะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดอุณหภูมิที่ 92-94 นะคะ เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันก่อนค่ะ อัตราส่วนกาแฟที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ 15 กรัมค่ะ กาแฟที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นคั่วกลางค่ะ หมุนไปประมาณ 3-4 รอบนะคะ จากนั้นเรามาเช็คความละเอียดหยาบของเมล็ดกาแฟกันค่ะ ความละเอียดหยาบที่ใช้ณที่นี้นะคะ ก็จะใหญ่กว่าเม็ดน้ำตาลค่ะ จากนั้นหมุนต่อเลยค่ะ โอเค หมดแล้ว นี่ค่ะ น้ำเดือดพอดีเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดริปกาแฟกันเลยนะคะ รีเซ็ตตาชั่งให้เป็น0นะคะ เราจะเทน้ำล้างตัวกรองกันก่อนนะคะ น้ำส่วนนี้เราจะทิ้งนะคะ กาแฟที่เราบดเสร็จแล้วนะคะ ใส่กรองเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำให้มันเป็นกลางอย่างนี้ก่อนนะคะ เราจะยกน้ำกันทั้งหมด 3 ยกกันนะคะ เราจะดริปกาแฟกันให้เสร็จภายใน 3 นาทีนะคะ โดยที่จะเทน้ำครั้งแรกอยู่ที่ 50 กรัมนะคะ ให้เริ่มเทตรงกลางก่อนนะคะ จากนั้นให้วนไปค่ะ ไปรอบๆข้างๆ ให้ทั่วตัวกาแฟเลยนะคะ จากนั้นรอ 30 วินาทีนะคะ ครบ 30 วินาทีแล้วนะคะ จากนั้นยกครั้งที่ 2 นะคะ เราจะใช้น้ำ 60 กรัมนะคะ จากนั้นรอ 30 วินาทีค่ะ เมื่อครบ 30 วินาทีแล้วนะคะ ให้เราเทน้ำครั้งที่ 3 นะคะ โดยจะใช้น้ำอยู่ที่ 110 กรัมค่ะ น้ำกาแฟที่เราได้ในวันนี้นะคะ จะเป็น 220 กรัมนะคะ นี่ค่ะ กาแฟที่เราได้ในวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันนะคะ นี่ค่ะ วิธีการดริปกาแฟนะคะ จะไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมเขย่ากระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย